ชีวิตเรามันไม่มีเวลาพอที่จะไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นมากเท่าไหร่เลย เฉพาะเรื่องของเราเนี่ยมันก็มากพออยู่แล้ว ชีวิตเราเนี่ยมันไม่มีเวลาพอที่จะไปโกรธคนอื่นนานๆ ไปเกลียดคนอื่นนานๆ เพราะเวลาที่เราจะหาความสุขให้กับตนเอง มันก็จะไม่พอแล้ว แล้วมันก็ยังไม่ได้ก็มี เวลาที่เราจะไปอาฆาตพยาบาท หรือว่าไปอิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ย บางทีมันโอ้ย เหนื่อยเปล่า เสียเวลาเปล่า เพราะเวลาชีวิตของเราก็เหลือน้อย เวลาที่เราจะทำความดีก็น้อย เวลาที่เราจะไปขัดเกลาจิตใจตนเองก็จะไม่พอ
อ๋อ ครับ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ครับ ครับ ครับ
โอ้ย
ครับ เหนื่อย
เหนื่อย
วันนี้
ไม่ค่อยดี ไม่
เหรอฮะ